ว่า สัตว์เหล่านี้ ไม่รู้คุณแห่งสาวกของเรา และคุณของพระศาสนา เพราะไม่มีปัญญา จักษุจึงมืดบอด ผู้มีปัญญา ชื่อว่าคนมีตา แล้วตรัสพระคาถาว่า ในกองขยะที่เขาทิ้งไว้ ข้างทางใหญ่ ยังมีดอกบัว มีกลิ่นหอมลื่นลมใจ เกิดขึ้นมาได้ ฉันใด ในหมู่ปุถุชน ผู้มืดมน ซึ่งเปรียบได้กับกองขยะ ก็ยังมีสาวก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญรุ่งเรืองอยู่ด้วยปัญญา ฉันนั้น จบเทศนา ครหทินและสิริคุต บรรลุโสดาปัตติผล